สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา แชร์วิธีการทำน้ำตกหินเทียมนะครับ ที่ผมได้เดินทางไปทำ บ้านลูกค้า ใจดีนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นออเดอร์น้ำตกหินเทียมของผมนะครับ ที่อำเภอลองนะครับ จังหวัดแพร่นะครับ ก็ผมออกจากบ้านแต่เช้านะครับ พอดีผมอยู่ที่อำเภอวังชิ้นนะครับ ก็อำเภอติดกันนะครับ ก็เดินทางมาตั้งแต่เช้ามืดนะครับ อันนี้สภาพหน้างานนะครับ อันนี้เปิ้ลกำลังจะขึ้นสแลนนะครับ เพื่อที่จะพรางแสงนะครับ ก็ อันนี้ผมถ่ายก่อนนะครับ ที่จะเริ่มงานนะครับ ก็ผมมาถึงนะครับ ก็สั่งของเสร็จ ก็เริ่มขุดหลุมที่จะ ขึ้นโครงสร้างรับน้ำหนักนะครับ เหล็กที่ผมใช้นี่จะเป็นเหล็กกอง2 นิ้วคูณ2 นิ้วนะครับ ก็ขุดหลุมที่จะ ให้รับน้ำหนักโครงสร้างของน้ำตกของผมนะครับ ก็เริ่มขุดหลุมไปก่อนนะครับ ความลึกของหลุมก็อยู่ประมาณเฉลี่ยประมาณฟุตหนึ่งนะครับ แล้วก็ห่างกันก็ประมาณสัก50 เซนที่เราจะวางก้อนหินนะครับ ก็จะตัดเหล็กนะครับ ความสูงที่เหล็กผมจะใช้เนี่ยอยู่ที่เมตร 60นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วน้ำตกลูกนี้ก็จะสูงโดยเฉลี่ยรวมต้นไม้อย่างแล้วก็อยู่ประมาณ2 เมตรถึง2 เมตร 50นะครับ ก็อันนี้ได้เสาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ผมก็จะมาทำหนวดกุ้งนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเทปูนแล้วเนี่ยเหล็กจะได้บ่ขยับนะครับ หนวดกุ้งที่ผมใช้จะเป็นเหล็ก3นะครับ ก็ห่างจากปืนขึ้นมา ประมาณ10 เซนนะครับปืนเหล็กที่จะทำเสาเนี่ยนะครับ ใส่ทั้ง4ด้านนะครับ ครับก็จะได้ลักษณะ เสาและหลุมขึ้นมาประมาณนี้นะครับ จะเป็นเส้นโค้งน้อยหนึ่งนะครับน้ำตกผมเพราะว่า จะให้มัน ฮับกับหน้างานจริงนะครับ ปูนที่จะใช้เทนะครับ ก็ผมใช้ปูนเสือนะครับ ผสมกับทรายหยาบนะครับ อัตราส่วนเข้มข้นเลยนะครับ ก็ เกือบ1 ต่อ 1นะครับ หลังจากที่เทแล้วก็จะมาจับระดับน้ำนะครับคือเสาตรงนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ ตั้งเสานะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะคอยอัปเดตให้ท่านผู้ชมที่สนใจติดตามชมต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ